สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านเข้าสู่ RMU Channel กับผมพีรพจน์ยอดยิ่งนะครับซึ่งเป็นรายการที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามตลอดจนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจมาอย่างท่านผู้ชมทุกท่านผ่านทางช่อง Skyline Cable TV จังหวัดมหาสารคามครับในส่วนของความน่าสนใจในวันนี้นะครับเมื่อช่วงเช้าของวันนี้โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้จัดพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2558 ขึ้นทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนได้ฝากตัวเป็นศิษย์และแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์ครับ ที่หอประชุมอเนกประสงค์โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรวรรณอุบลเลิศผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเป็นประธานในการกล่าวเปิดงานไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2558 โดยมีคณะครูนักเรียนเข้าร่วมงานอย่างพร้อมเพรียงกันเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์ผู้มีพระคุณในการอบรมสั่งสอนและประสิทธิ์ประสาทวิทยาการความรู้แก่ศิษย์ตลอดจนเพื่อความเป็นสิริมงคลในโอกาสเปิดภาคเรียนใหม่อีกด้วยครับ สำหรับกิจกรรมภายในพิธีไหว้ครูของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามประกอบด้วยตัวแทนนักเรียนแต่ละห้องเรียนนำพานดอกไม้ขึ้นไหว้ครูประธานนักเรียนนำกล่าวไหว้พระสวดมนต์กล่าวคำไหว้ครูร้องเพลงพระคุณที่3ประธานเจิมมงคลหนังสือพร้อมทั้งให้โอวาทครับ นอกจากนี้ภายในงานยังได้จัดให้มีการแสดงเนื่องในวันครูโดยนักเรียนต่างพร้อมใจกันเข้าร่วมงานนับพันคน ซึ่งพิธีไหว้ครูนั้นเปรียบเสมือนการฝากตัวของลูกศิษย์กับครูมีการกล่าวไว้ว่าครูมีหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนวิชาความรู้ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมแก่ศิษย์มีความมุ่งมั่นปรารถนาให้ศิษย์มีความสมบูรณ์พร้อมเจริญด้วยสติปัญญาร่างกายและจิตใจสามารถประกอบการงานบรรลุแก่อาชีพของตนได้ ส่วนลูกศิษย์นั้นมีหน้าที่ที่ต้องประพฤติตนเป็นคนดีตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอนของครูเพื่อที่จะให้ตนประสบความสำเร็จในชีวิตครับ ช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจนะครับท่านผู้ชมโดยข่าวแรกในวันนี้เป็นข่าวฝากประชาสัมพันธ์มาจากกองพัฒนานักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับซึ่งฝากตรงไปยังนักศึกษาชั้นปีที่1นะครับซึ่งกำลังจะเริ่มกิจกรรมในการเข้าคลาสเชียร์แล้วโดยกิจกรรมตามปฏิทินการศึกษาขององค์การบริหารนักศึกษาปีการศึกษา 2558 นะครับก็จะมีการเริ่มประชุมเชียร์วันแรกนะครับที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาในวันที่ 26 มิถุนายน 2558 นี้และก็จะมีในส่วนของการอบรมที่ทางมหาวิทยาลัยจัดให้กับนักศึกษาใหม่นะครับในส่วนของการอบรมขออภัยครับในส่วนของการประถมนิเทศการศึกษาและก็การอบรมนั้นจะเริ่มต้นในวันที่ 29 มิถุนายน 2558 และตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคมเป็นต้นไปก็จะเป็นการประชุมเชียร์กลางนะครับโดยองค์การบริหารนักศึกษาซึ่งก็จะมีกิจกรรมต่อเนื่องกันไปนะครับจนไปถึงวันที่ 2 สิงหาคม 2558 ก็จะเป็นพิธีซ้อมใหญ่การประถมนิเทศนักศึกษาและจะมีการประถมนิเทศนักศึกษาจริงๆนะครับในวันที่ 3 สิงหาคม 2558 นั่นเองในส่วนของช่วงเวลา 4-6 สิงหาคม 2558 ครับจะเป็นการประถมนิเทศของคณะซึ่งก็จะมีคอนเสิร์ตและก็มีกิจกรรมตามแต่ที่ สโมสรนักศึกษาแต่ละคณะจัดขึ้นนะครับในการเปิดภาคเรียนนะครับประจำปีการศึกษาที่ 1/2558 ก็จะเริ่มต้นในวันที่ 10 สิงหาคม 2558 นั่นเองและก็ในช่วงของวันที่ 10 ถึง 14 สิงหาคมนั้นก็จะเป็นพิธีอันยิ่งใหญ่ที่นักศึกษาชั้นปีที่ 1 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามทุกคนจะต้องเข้าร่วมนั่นก็คือการซ้อมพิธีอัญเชิญตราพระราชลัญจกรนั่นเองนะครับในส่วนของกิจกรรมต่างๆครับกิจกรรมที่สำคัญอีกอันนึงนอกเหนือจากพิธีอัญเชิญตรานะครับก็จะเป็นพิธีไหว้ครูซึ่งก็จะมีพิธีในการซ้อมในช่วงระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 สิงหาคม 2558 และพิธีไหว้ครูก็จะจัดขึ้นจริงในวันที่ 20 สิงหาคม 2558 นั่นเองนะครับและกิจกรรมก็จะมีการดำเนิน ต่อไปเรื่อยๆนะครับตามแผนปฏิทินการศึกษาซึ่งอีกไม่นานนั้นนักศึกษาทุกๆคนก็สามารถที่จะเข้าไปชมรายละเอียดได้นะครับในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยหรือจะติดต่อสอบถามขอตารางปฏิทินได้นะครับที่กองพัฒนานักศึกษาชั้น 3 อาคารกองพัฒนานักศึกษาของมหาวิทยาลัยเรานั่นเองนะครับกิจกรรมต่างๆครับที่น่าสนใจในช่วงเดือนสิงหาคมช่วงปลายนะครับก็จะมีการแข่งขันกีฬาน้องใหม่หรือกีฬาเฟรชชี่และก็จะมีการประกวดเฟรชชี่ไนท์นะครับในวันที่ 5 กันยายน 2558 และวันปิดคลาสสโมสรนะครับก็คือวันที่ 7 กันยายน 2558 ซึ่งก็จะมีการจัดคอนเสิร์ตเพื่อผ่อนคลายให้กับนักศึกษาที่เข้าคลาสเชียร์มาเป็นระยะเวลานานด้วยนะครับอย่าลืมนะครับในส่วนของรายละเอียดแผนปฏิทินกิจกรรมนักศึกษานั้นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ก็สามารถที่จะสอบถามได้จากพี่ๆองค์การหรือพี่ๆสโมสรของคณะตนเองนั่นเองนะครับ เอาละครับมาที่ข่าวฝากแสดงความยินดีนะครับในเรื่องของบุคลากรดีเด่นที่มีการพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นด้านของการวิจัยและวิชาการครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับรางวัลแรกนะครับนั่นก็คือรางวัลนักวิจัยดีเด่นครับซึ่งปีนี้ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สิทธิศักดิ์คำผาก็ได้รับรางวัลนักวิจัยดีเด่นในงานราชภัฏวิจัยครั้งที่ 3 ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะครับและในงานเดียวกันนี้ครับผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประสุบสุฤทธิเดชนะครับในงานราชภัฏวิจัยครั้งที่ 3 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชซึ่งได้รับรางวัลนำเสนองานวิจัยดีเด่นภาคบรรยายด้วยนะครับส่วนอีกหนึ่งท่านครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านดร.ปิยธิดาปัญญาได้รับรางวัลนำเสนองานวิจัยดีเด่นภาคโปสเตอร์ในงานราชภัฏวิจัยครั้งที่ 3 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชเช่นกันนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งสำหรับอาจารย์ทั้ง 3 ท่านที่สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยเรานะครับและในช่วงท้ายของข่าวประชาสัมพันธ์นี้นะครับไปติดตามชม Presentation ดีๆในส่วนของการประดิษฐ์รถไฟฟ้าของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับ ครับและทั้งหมดนี้ก็คือความน่าสนใจของ RMU Channel วันนี้ผมพีรพจน์ยอดยิ่งพร้อมทีมงานกลุ่มงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเถิดจากศาสนาองค์มหาราชันราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม
ทางเราจะลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศนะครับผมไปจากเพชรบูรณ์ไปที่
24 ชั่วโมง คือพันธสัญญาที่สพช.หรือสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ตั้งใจที่จะให้บริการช่วยเหลือชีวิตผู้คน ทันทีที่เกิดเหตุร้ายแรงฉุกเฉิน โทรแจ้งสายด่วน 1669 ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ลมชัก ตกต้นไม้ ถูกงูกัด อุบัติเหตุ โรคประจำตัว ช็อกกระทันหัน แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือผู้พบเห็น สามารถโทร 1669 ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญงานด้านช่วยชีวิต รวมถึงอุปกรณ์ และเครื่องมือทางการแพทย์ จะเข้าไปช่วยเหลือชีวิตได้อย่างทันท่วงที ทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีค่ะ ปปง ยึดทรัพย์ ยาเสพติด
อย่าตกใจหลงเชื่อเป็นอันขาดถ้ามีผู้แอบอ้างสำนักงานปปง.อย่าไว้ใจเพื่อนในโลกออนไลน์ที่จะหลอกให้โอนเงินเป็นอันขาดด้วยความห่วงใยจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน